เขียนอนาคตตัวเองทำแค่สองข้อนี้นะครับ หลายคนถามว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะมีไลฟ์สไตล์แบบผมนะครับก็คืออยากทำคลิปอยากไปท่องเที่ยวไปที่ไหนก็สามารถทำงานได้เนี่ยต้องเริ่มต้นด้วยอะไรผมอยากจะบอกว่าไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินไม่ได้เริ่มต้นด้วยนะครับการหางานไม่ได้เริ่มต้นด้วยการทำธุรกิจแต่เริ่มต้นด้วยสองข้อครับข้อที่หนึ่งก็คือเราต้องลืมอดีตไปซะหลายคนเนี่ยพยายามจะจับจ้องว่าอดีตฉันเคยมีพื้นฐานยังไงอนาคตก็ไม่ได้แตกต่างจากอดีตมากนักแต่ผมอยากจะบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นผมเคยเป็นหมอคนหนึ่งทำงานอยู่ในโรงพยาบาลรัฐบาลสักพักหนึ่งผมก็ย้ายมาอยู่เอกชนสักพักหนึ่งผมก็เปิดคลินิกสักพักหนึ่งนะผมก็ไปศึกษาเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมีอู่ซ่อมรถเขียนหนังสือจัดงานอีเวนต์นะครับเป็น speaker ระดับประเทศนะครับไปสัมมนาทั่วโลกมีธุรกิจ coaching มีธุรกิจเกี่ยวกับการให้ความรู้สังเกตไหมครับว่ามันไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนมาหรือสิ่งที่เราเคยเป็นเสมอไปแต่อย่างแรกคือเราต้องลืมอดีตไปก่อนแล้วเราทำข้อที่สองครับคือการเขียนอนาคตที่เราต้องการอนาคตที่เราต้องการเนี่ยไม่จำเป็นต้อง fix แบบเป๊ะๆว่าเฮ้ยเราจะต้องเป็นนักธุรกิจไม่ต้องเลยครับเราแค่คิดเฉยๆว่าเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนเช่นเราอยากจะตื่นกี่โมงอย่างเช่นผมฝันว่าผมอยากจะตื่นหกโมงเช้ามาออกกำลังกายทุกวันเราอยากจะไปส่งลูกที่โรงเรียนตอนเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ไปรับลูกที่โรงเรียนตอนสี่โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเราฝันว่าเออมันจะดีไหมถ้าเกิดว่าเราสามารถอย่างเช่นวันนี้มาที่ภาสารสามารถแบ่งเวลามาให้ความรู้แบบนี้ได้มีความรู้อะไรก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆคนไทยได้แล้วก็มีรายได้เข้ามาโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับเวลาและสถานที่นะครับดังนั้นพอเราจินตนาการแบบนี้ เวลาที่เราเปิดโอกาสตัวเองเขียนอนาคตตัวเองออกมาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรก็ตามที่คล้ายๆกับอนาคตเราจะดึงเข้ามาในโอกาสของชีวิตอะไรที่เป็นนะครับสิ่งที่ไม่สัมพันธ์กับอนาคตอย่างเช่นมีคนชวนผมไปทำงานโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับผมก็ไม่ไปนะครับมีคนชวนผมนะครับไปเป็นวิทยากรนะครับแต่ไกลมากเลยนะครับแล้วทำให้ผมต้องทิ้งครอบครัวไปผมก็จะไม่เอาสังเกตไหมครับว่าอะไรก็ตามที่เหมือนกับความฝันเราจะเก็บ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 เข้ามาอะไรที่ไม่ใช่เราจะตัดตัดตัดแล้วก็สกินมันออกไปจากชีวิตมันทำให้เรารู้ว่าอะไรก็ตามที่เราเคยเขียนไว้นะครับในจินตนาการของเราเราก็จะค่อยๆมองเห็นโอกาสนั้นแล้วก็เลือกมันเข้ามาโดยที่ไม่ได้เลือกโอกาสทุกอย่างเข้ามาในชีวิตเลือกเฉพาะอันที่เหมือนกับสิ่งที่เราคิดไว้ในจินตนาการเท่านั้นดังนั้นให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนครับใครอยากจะมีชีวิตแบบผมมีชีวิตแบบอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีหรือมีไลฟ์สไตล์แบบไหนก็ตามที่เราอยากได้จงลืมอดีตไปซะเขียนอนาคตในสมองว่าเออฉันเป็นจุดๆๆนะครับดังนั้นหลังคลิปนี้เราส่งการบ้านในคอมเมนต์กันว่าฉันเป็นจุ จุดๆอะไรก็ได้ครับ อย่างเช่นผมฉันจะเป็นคนที่มีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลา แล้วก็ไม่ต้องทำงานในสิ่งที่เกลียด แต่ว่าเลือกที่จะทำงานในสิ่งที่รักตลอดชีวิต ถ้าเราเขียนว่าฉันเป็นจุดๆๆได้ในจินตนาการของเรานะครับ ผลสุดท้ายนะครับ เราก็จะเลือกในสิ่งที่คล้ายๆกับจินตนาการของเราครับ รักทุกคนใครชอบไอเดีย Mindset แบบนี้นะครับผมมีแบ่งปันทุกวันอังคารกับวันพฤหัสประมาณเที่ยงตรงใน เฟซบุ๊ค ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team นะครับ แล้วเจอกันขออวยพรทุกคนให้จินตนาการฝันใดขอให้สิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตอย่างรวดเร็วครับ สวัสดีครับ